ต้องเริ่มต้นอย่างไรกับการทำบัญชีชุดเดียวคะช่วยแนะนำด้วยค่ะ
ถ้าเป็นกิจการใหม่ๆที่เริ่มตั้งใหม่อันนี้ไม่ยากนะครับท่านก็ลงบัญชีตรงไปตรงมาตามหลักมาตรฐานบัญชีตาม
ค่ะ
ตามมาตรฐานทางการเงินนะครับโดยลงตามเอกสารหลักฐานที่ท่านมี แต่ถ้าท่านที่ทำ ผิดไปแล้วนะครับท่านทำผิดไปแล้วท่านดูอย่างนี้ครับ ท่านก็ไปย้อนดูครับท่านก็วิเคราะห์ดูครับว่าสาเหตุของข้อผิดพลาดในอดีต ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร นะครับท่านไปวิเคราะห์ดูว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรและท่านก็ไปย้อนดูหลักฐานเอกสารต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ปรับปรุงครับ ปรับปรุงตามมาตรฐานทางบัญชีนะครับมาตรฐานทางการเงินให้ถูกต้องโดยมีผู้สอบบัญชีหรือ ที เอ หรือ ซี พี เอ รับรองนะครับแค่นั้นงบการเงินของท่านก็จะกลับมาเป็นบัญชีที่ถูกต้องเป็นบัญชีเล่มเดียวนะครับสามารถที่จะไปยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้พอ SME อยากจะทำบัญชีชุดเดียวแล้วนะครับอยากจะปรับ สิ่งที่ผิดพลาดในอดีตต่างๆแล้วนะครับถ้าจะเห็นว่ากรมสรรพากรเนี่ยสนับสนุนและส่งเสริมให้ทำบัญชีเล่มเดียวเนี่ย มาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายล่าสุดครับเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับเราได้มีการ
ค่ะ
ร่วมมือครับ กับสถาบันการเงินทั้ง ยี่สิบ แห่งนะครับสถาบันการเงินทั้ง ยี่สิบ แห่งทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับในการส่งเสริมการให้สินเชื่อในอัตราพิเศษให้กับ
อ๋อ
SME ที่ทำบัญชีเดียวนะครับหรือหลายๆท่านอาจจะ คุ้นกันนะครับในชื่อ SME Pro D บัญชีเดียวนะครับ SME Pro D บัญชีเดียว ซึ่งส่งเสริมให้
ค่ะ
SME เนี่ยนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุน ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำบัญชีเดียว
อืม
ส่วนมาตรการใหม่ๆ ที่สนับสนุน SME ในช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีออกมานะครับ แต่ในเรื่องนี้ผมอาจจะอยากจะให้ท่านอาจารย์รังสรรค์อธิบายในในในช่วงต่อไปจะดีกว่า นะครับคุณจุนครับ
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงประโยชน์นะคะที่ได้รับอย่างที่บอกว่ามีการสนับสนุนให้ SME หันกลับมาทำบัญชีเดียวตลอดเนี่ยประโยชน์จริงๆแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากว่าสามารถไปติดต่อสถาบันการเงินเพื่อขอสินเชื่อในอัตราพิเศษได้ยังมีตรงส่วนอื่นอีกไหมคะที่เอ่อถ้าเขาทำบัญชีชุดเดียวหรือว่าหันกลับมาทำบัญชีชุดเดียวจะได้รับประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ครับพอท่านทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับท่านอยากทำบัญชีชุดเดียวนะครับกรมสรรพากรก็สนับสนุน
ค่ะ
support ในการทำบัญชีชุดเดียวเมื่อท่านทำบัญชีชุดเดียวแล้วประโยชน์ท่านได้อะไรบ้างประโยชน์สิ่งแรกเลยที่คือที่ท่านจะได้นะครับท่านจะทราบว่ากิจการของท่านเนี่ยประกอบกิจการสะท้อนสภาพความเป็นจริงเป็นอย่างไรนะครับรายได้ที่ท่านได้มานะครับท่านได้มาจากทางไหนบ้าง เจ้าของกิจการจะทราบข้อเท็จจริงในช่องนี้นะครับและในส่วนหนึ่งครับท่านจะทราบว่าต้นทุนที่แท้จริงของท่านเนี่ยนะครับเท่าไหร่ นะครับท่านจะทราบต้นทุนที่แท้จริงและที่สำคัญที่สุดครับ ท่านจะรู้ว่ารายจ่ายที่ท่านจ่ายไปนะครับจ่ายไปให้ใครจ่ายเป็นค่าอะไรบ้างนะครับและรายจ่ายไหนที่ท่านควรจะลด รายจ่ายไหนที่ท่านควรจะเพิ่ม
อ๋อ
พอผมพูดแบบนี้มีคำถามถามมาเลยครับว่ามีด้วยเหรอรายได้ไหนที่จะต้องเพิ่มนะครับ ผมตอบได้เลยครับว่ามีครับ รายได้ที่ทำเพื่อกิจการนั่นแหละครับที่ท่านจะต้องเพิ่มนะครับหมายความว่าท่านทำและกิจการท่านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนรายได้ไหนที่ท่านทำนะครับและไม่ได้เพื่อกิจการและรายได้กิจการก็ไม่เพิ่มขึ้นท่านก็ต้องลดลง ส่วนรายได้ที่ทำเพื่อกิจการและเพิ่มขึ้นท่านไปดูต่อได้อีกครับเพราะมันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ภาครัฐสนับสนุนกรมสรรพากรสนับสนุนนะครับให้ ท่านจ่ายรายจ่ายพวกนั้นนะครับเช่นจ้างผู้สูงอายุนะครับรายจ่ายพวกนั้นท่านสามารถที่จะนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้เพิ่มอีกหนึ่งเท่า
อ๋อ
ท่านลองคิดดูเองว่ารายจ่ายพวกนี้ท่านควรจะเพิ่มหรือควรจะลดนะครับอันนี้ผมว่าท่านท่านสามารถวิเคราะห์เองได้นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในเรื่องของประโยชน์ของบัญชีเดียวเนี่ย ท่านสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายเพราะอะไรครับ เพราะงบการเงินของท่านบัญชีของท่านนะครับสะท้อนกับสภาพความเป็นจริงของกิจการท่านนำไปยื่นกับสถาบันการเงินครับ สถาบันการเงิน อนุมัติสินเชื่อให้ตามสภาพที่แท้จริงของกิจการท่านไม่ต้องขอเอกสารหลักฐานอย่างอื่นเพิ่มเติมครับ